โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ ในการใส่เครื่องหรือว่าเวลาไปเจองานนะครับ เจอหน้างานบางที่บอกเบอร์แล้วก็บางตัวบ่บอกเบอร์เขาก็จะหายสงสัยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ นี่คือ สี่สองศูนย์ ตัวนี้รุ่นนี้แยกเบอร์นะครับ สี่สองศูนย์ ที่ทำมาใหม่นะครับ ที่โรงงานเขาทำมาใหม่ มันจะบ่แยกเบอร์นะครับ เราจะจับได้เฉพาะหน้าว่าง แต่ติดเหมือนเดิมครับ อย่าสงสัยถ้าหากเจอบอแมนว่าเครื่องเขามีปัญหานะพี่ กดไปที่โหมดหน้าว่างเลย เพื่อให้คลิปมันสั้นนะครับว่าบ่ให้มันยาวเกินไปนะครับ ผมจะอธิบายไปตามความจริงในหน้างานเลย รับชมได้เลยครับ ในการอธิบาย ผมจะลองตัวที่มันแยกเบอร์ก่อนนะครับ ตามระเบียบ เครื่องจับนะครับ ที่ผมทำช่องที่สองที่สามจะควบคุม สี่สองศูนย์ ได้โหมดต่ำนะครับ ในในโหมดในในโหมดต่ำช่องที่สองที่สามจะควบคุม สี่สองศูนย์ ช่องที่สามที่สี่จะควบคุม สี่ห้าศูนย์ ช่องที่ห้าที่หกจะควบคุม ห้าห้าศูนย์ ปิดเครื่องตัดไปที่ เจ็ดห้าศูนย์ เลยครับ ฝั่งสูง หกร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ เราไปกดไปขังที่สี่ สี่กับห้านะครับ ช่องที่สี่ที่ห้าจะควบคุม เจ็ดห้าศูนย์ ช่องที่ห้าที่หกจะควบคุม แปดหนึ่งศูนย์ ตามนี้นะครับ ท่านสามารถเลือกใช้ได้ รุ่นละสองช่อง ตัวไหนชัดเจนเราก็เอาตัวนั้น รับชมคลิปได้เลยครับ เปิดมา สี่ร้อย กดไปหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง หนึ่งครั้งแกสั้นสองเถื่อนะครับ นี่คือโหมด สี่สองศูนย์ ตัวแยกเบอร์ก่อนนะครับขอโทษหลายๆครับ <laughs> ดึงไปแล้วลืมดึงกลับครับ เอาเลยครับ ช่องที่สองครับนี่คือ สี่สองศูนย์ ช่องที่สองครับ ช่องที่สามก็ติดนะครับ แต่ผมจะทดสอบให้เบิ่งระยะที่ เพื่อบ่ให้คลิปมันยาวนะครับ ช่องที่สามสแกนต่อเลยครับ ไป สี่ห้าศูนย์ ครับ ครับนี่คือรุ่นแยกเบอร์ครับ ไปช่องที่สี่ครับ ไปหาหาศูนย์เลยครับ ห้าครั้งครับ ห้าห้าศูนย์ อย่างนี้เหมือนเนาะ ไปยืนตรงนั้นได้ยินแต่เสียงเครื่องแอร์ครับ <laughs> ห้าห้าศูนย์ครับช่องที่หกกติดครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องแล้วก็ตั้งที่โหมด C ไอช่องที่ สี่ครับ เป็นเจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ เจ็ดห้าศูนย์ครับ นี่คือช่องที่สี่ครับ ช่องที่ห้ากับติดห้าคือเก่าครับเจ็ดห้าศูนย์ ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสแกนต่อเลยครับ ช่องที่ห้า แปดหนึ่งศูนย์ครับ ไปช่องที่หกครับ กะคุ้มคือเก่าครับคุ้มแปดหนึ่งศูนย์ ครับนี่คือโหมดของแยกเบอร์นะครับ ที่นี่ กลับมาที่ สี่สองศูนย์ครับ ตัวที่มันบ่แยกเบอร์นะครับเฉพาะหน้าว่าง หนึ่ง สอง สี่สองศูนย์บ่แยกเบอร์ครับ นี่ครับ เงียบครับบ่บอก กดสีส้มเลยครับ ลองมือหนึ่งข้างก่อนครับถ้าหามันเป็นตัวโตหรือบ่แม่นก็จังค่อยเบิ่ง บ่บอกครับกดต่อเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ใช้ได้เฉพาะหน้าว่างครับ ไปช่องที่สี่ก็ได้ครับ ถ้าหากว่าเราบ่ทันปิดเครื่องลบโปรแกรมนะครับความจำมันจะอยู่ที่ หน้าว่าง เปลี่ยนช่องไปมันก็เข้าหน้าว่างเลยครับ สี่สองศูนย์ครับ นี่คือสี่ห้าศูนย์ครับ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องนะครับเพื่อบ่ให้สับสน นับไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ผมจะเช็คอยู่ช่องที่สามครับ สี่ห้าศูนย์ครับ ถ้าหากว่าเครื่องนิ่งครับ หนึ่งรอบหนึ่งก็หูแล้วครับกดเลยสีส้ม บ่บอกครับ ไปที่โหมดหน้าว่างเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ได้เฉพาะหน้าว่างก็เอาครับบ่ต้องไปซีเรียส ถ้าเจอแล้วก็บ่ต้องไปตกใจครับแก้สถานการณ์คือหน้าว่าง ไปช่องที่สี่ครับ ถ้าหากว่ามันอยู่ในโหมดว่างมันก็จะว่างต่อไปเลยครับ ประมาณนี้ครับถ้าว่าให้คลิปมันยาวเกินไปเดี๋ยวผมจะไปที่ห้าห้าศูนย์ครับเอาตั้งโหมดใหม่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่คือห้าห้าศูนย์ครับ ที่บ่แยกเบอร์ ผมมีทดสอบอยู่สามรุ่นนะครับสี่สองศูนย์ สี่ห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์นี่คือห้าห้าศูนย์ครับ ไปลองเลยครับ นิ่ง เช็ครอบนึงบ่เห็นกับกดเลยครับ ตามระเบียบ บ่เห็นกับกดอีกครับ เข้าโหมดหน้าว่างเลยครับ สามรุ่นที่บ่แยกหน้าครับทดลองไปแล้ว มาทันอาพอเข้าใจนะครับว่าสกิตโตทำงานอย่างไรผมปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมมีโตสี่สองศูนย์ไอ้สี่ห้าศูนย์ครับ สี่ห้าศูนย์ตัวแยกเบอร์นะครับ รับชมได้เลยครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม นี่ครับถ้าหากว่าเทตัวโตด ถ้าบ่บอกเบอร์กดเลยหนึ่งครั้งครับ ถ้าเป็นตัวตรวจมันก็จะแยกเบอร์เลยครับจะทดสอบเลย ไม่ได้ยินเสียงครับ ครับก็ประมาณนี้ครับการใส่ รุ่นเม็ดเดียว บอกเบอร์ <coughs> แล้วก็ เม็ดเดียวบ่บอกเบอร์ แล้วก็สองเม็ดบอกเบอร์ หวังว่าพี่น้องหรือลูกค้าทุกท่านก็ รับชมแล้วน่าจะเข้าใจนะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วก็หายสงสัยว่าเป็นหยังมันคือบ่บอกเบอร์ เพราะว่ามันมีรุ่นที่บ่บอกเบอร์ครับบ่แม่นมีปัญหาที่เครื่องนะครับเครื่องเขาก็ทำมาได้ ก็ได้ระดับนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ โอเคนะครับเนาะประมาณนี้ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ